ปีนี้เราเห็น ยอดขายรถบรรทุกที่ดี นะครับ ใน2เดือนแรกปีนี้เนี่ยเติบโตไป 25% นะครับเทียบกับปีที่แล้วนั้นเป็นกลุ่มตลาดที่ผมคิดว่าการแข่งขันเนี่ย
ครับ
ไม่น่ากลัว
ไม่เดือด
เท่าไม่เดือดจริงมันก็แข่งกันแหละแต่ว่าไม่ดูเดือด
ครับ
ขนาดจำนำทะเบียนหรือว่าอีเวนต์พวกบัตรเครดิตก็ตามความเสี่ยงมีอันเดียวเองคือราคาดีเซลแพง
เออ
นะครับเพราะว่าลูกค้าเขาขับรถบรรทุกเนาะถ้า น้ำมันแพงก็ต้นทุนขนส่งก็เยอะ
เอาละครับคุณไอซ์ครับนะเราขยับนะครับไปที่Finance ประเภทสินเชื่อจำนำ10ล้อถามจริงทำไมคุณไอซ์ค่อนข้างชอบอะนะกลุ่มเนี้ยนะสินเชื่อนะเช่าซื้อรถ10ล้อเนี่ยผมเข้าใจผิดหรือเปล่าถ้าถูกคุณไอซ์ช่วยอธิบายหน่อยครับ
อืม ครับ ครับกลุ่มที่ทำพวกปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อ10ล้อเนี่ยรถบรรทุกเนี่ย ปีนี้เราเห็น ยอดขายรถบรรทุกที่ดี นะครับ ใน2เดือนแรกปีนี้เนี่ยเติบโตไป 25% นะครับเทียบกับปีที่แล้ว
ครับ
นะครับเดือน3เดือน4เท่าที่คุยกับผู้ประกอบการมาก็ยังทิศทางดีอยู่ นะครับโดยถ้าจำไม่ผิดเดือน3จะดีขึ้นกว่านั้นอีกนะครับ ดังนั้นกลุ่มนี้ที่เราชอบหนึ่งคือภาพใหญ่ช่วย นะครับเศรษฐกิจฟื้นดีมานด์รถบรรทุกเริ่มกลับมานะครับ ส่วนที่2ที่เราชอบก็คือว่าการแข่งขันไม่แรงเท่ากลุ่มเมื่อกี้ที่เราคุยนะครับ
อืม
เราไม่เห็นผู้เล่นใหม่เข้ามานะครับคือไม่มีใครมาแข่งกับ ASK ธานีเขาก็อยู่ของเขาอย่างเงี้ยอยู่กัน2 คน
อืม
นะครับมีแบงค์เล็กมาปล่อยแจมด้วยนิดหน่อยแบงค์ใหญ่ก็ปล่อยบ้างนิดๆไม่ได้เยอะ นะครับนั้นเป็นกลุ่มตลาดที่ผมคิดว่าการแข่งขันเนี่ย ไม่น่ากลัว
ไม่เดือด
เท่าไม่เดือดจริงมันก็แข่งกันแหละแต่ว่าไม่ดูเดือด
ครับ
ขนาดจำนำทะเบียนหรือว่าอีเวนต์พวกบัตรเครดิตก็ตามนะครับ อันที่3ก็คือ valuation กลุ่มนี้ถ้าไปดู PE แต่ละตัวอยู่ 12-13 เท่าเองนะครับคุณยุทธนา PE ถูกมากแต่ bottom line growth หรือกำไรปีนี้ทุกตัวโต
ครับ
20% ทั้งนั้นนะครับนั้นมันค่อนข้างเห็นว่า valuation เนี่ย มัน mismatch กับการเติบโตของกำไรอยู่นะครับก็เลยเป็น sector ที่ผมคิดว่า น่าจะเป็นอีก sector หนึ่งที่น่าสนใจในปีนี้นะครับ
อืม
ความเสี่ยงมีอันเดียวเองคือราคาดีเซลแพง
เออ
นะครับเพราะว่าลูกค้าเขาขับรถบรรทุกเนาะถ้า น้ำมันแพงก็ต้นทุนขนส่งก็เยอะ อาจจะเจ๊งหรือเปล่าล่าสุดเจ๊เกียวก็ยังออกมาบอกเลยนะว่าไม่ไหวแล้วต้องขายกิจการแล้ว
ครับ เจ๊เกียวจะไม่ไหวแล้วเจ๊เกียวนะครับน่าเห็นใจนะครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ตลาดกลัวก็คือโอ้ดีเซลแพงนี่กลุ่มนี้ไม่รอดแน่นอนเลยรถบรรทุกเนี่ยซึ่งในความเป็นจริงผมคิดว่าไม่เป็นอย่างนั้น
เพราะ
นะครับเหตุผลก็เพราะว่ากลุ่มที่ขนส่งพวกนี้ผมยกตัวอย่างอย่างเจ๊เกียวเนี่ยเขาก็ให้เหตุผลว่าเขาปรับราคาขายไม่ได้ ค่าตั๋วมันปรับไม่ได้แล้วเพราะว่าเราต้องแข่งกับ low cost airline ถูกไหมแต่เนี่ยรถบรรทุกเนี่ยในสัญญาเวลารับงานเนี่ย มันจะมีเป็นเหมือนสูตรที่ตกลงกันไว้แล้วอะครับว่าราคาน้ำมันเท่านี้ค่าขนส่งเท่านี้นะราคาน้ำมันเพิ่มค่าขนส่งเพิ่มเท่าไหร่นะ
ยืดหยุ่น ยืดหยุ่นกัน
มันปรับราคาได้นะครับแต่คนที่ปรับราคาได้เนี่ยต้องเป็นกลุ่มที่วิ่งงานใหญ่ๆหน่อยแบบเป็น fleet รถบรรทุก20คัน 30คัน
อืม ครับ
นะครับดังนั้นพวกนี้จะอยู่ในกลุ่มลูกค้า ASK ธานี แต่กลุ่มลูกค้าของแบบตัวเล็กหน่อย
อืม
Singer Micro อาจจะไม่ใช่อันนั้นจะเป็นรถ
ครับ
เป็นรายย่อยลงมา ดังนั้น ASK ธานีผมเชื่อว่ายังปลอดภัย
โอเค ครับ
นะครับมันอาจจะปรับราคาได้ช้านิดหน่อยเช่นราคาน้ำมันขึ้นวันนี้ เดือนหน้าค่อยปรับแต่ไม่เป็นไร anyway at the end มันปรับได้
ครับ
นะครับดังนั้นผมคิดว่าตลาดกลัวเกินไป ในประเด็นนี้แล้วถ้าเราไปดูราคาหุ้นโดน sell off ลงมาตั้งแต่ต้นเดือน โอ้เป็น 10% นะครับซึ่งผมว่าเป็นโอกาสด้วยซ้ำในการเข้าซื้อนะครับ
ครับ ครับคุณไอซ์ต้องถูกกดดันให้เลือกแล้วล่ะครับเมื่อคู่เนม2ชื่อ ASK กับราชธานีลิสซิ่ง
ครับ
ขอหนึ่งเดียวครับขอหนึ่งเดียวในกลุ่มไฟแนนซ์ประเภทสินเชื่อเช่าซื้อรถบรรทุกหลักทรัพย์กสิกรไทยเลือกใครและเพราะอะไรครับ
ครับผมเลือก ASK นะครับเหตุผลก็คือว่าเราเลือก winner นะครับ ASK เนี่ยเป็นเจ้าที่กำลัง กิน market share อยู่ นะครับในทุกวันนี้แล้วกิน
อืม
market share จากธานีอยู่ นะครับดังนั้นประเด็นแรกก็คือว่าเขาได้ market share อยู่ แล้วเราเชื่อว่าปีนี้ก็ยังได้อยู่จากงบไตรมาส 1เพิ่งออกมาเมื่อวานนะครับก็ดีมากทำ record high อีกครั้งนะครับแม้ว่าราคาหุ้นจะทำ
ครับ
new low ก็ตามซึ่งก็ไม่ได้วิ่งตามกำไร
อืม
นะครับ
ครับ
อันที่2นะครับผมคิดว่าการปรับตัวเขาทำได้เร็ว
อืม
กลยุทธ์หนึ่งที่ในกลุ่มรถบรรทุกตอนนี้กำลังทำคือเร่งไปทำจำนำทะเบียนรถบรรทุก
ครับ
นะครับซึ่ง ASK ทำมาปีกว่าแล้ว
อา
คู่แข่ง head to head อย่างธานีตอนนี้ขอ license อยู่เลย นะครับ speed มันต่างกัน นะครับเราคิดว่าผู้บริหารฝั่ง
ครับ
ASK ปรับตัวได้เร็วกว่าหา
อืม
New S curve มาเติมได้เร็วกว่าแล้วมันจะมาทัน นะครับเมื่อความต้องการรถบรรทุกมันเริ่มนิ่ง มันโตโตโตแล้วมันนิ่งเนี่ยมันจะมีตรงนี้มาทัน
อืม
นะครับ
ครับ
ก็เป็น2เหตุผลหลักๆนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือกำไรแนวโน้มกำไรปีนี้เรา forecast ไว้เนี่ยโต 25% นะครับก็จะดีกว่าธานีที่โต10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ อืมครับ เลือก ASK เอเชียเสริมกิจ Leasing เป็น top pick ในกลุ่ม Finance ประเภทสินเชื่อเช่าซื้อรถบรรทุกนะครับ แนะนำซื้อใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าแนะนำซื้อเป้าพื้นฐานปลายปี ASK เท่าไหร่ครับคุณไอซ์
ราคาเป้าหมายพื้นฐานอยู่ที่56บาทครับ
เป้า 56 บาทนะครับ โปร 5 เดือน 5 สำหรับหลักสูตรปิดออนไลน์ชมผ่านทาง Facebook กลุ่มปิด มีโปรพิเศษได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มจากเดิมอีก 10% สำหรับหลักสูตรปิดออนไลน์ Money Plus ออนไลน์ 001 ถึง 007 นะครับ สนใจเชิญครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ